สวัสดีทุกคนด้วยนะคะผม วันนี้ก็อยู่กับช่องของ GROOT TV Gamer นะฮะ ก็คือผมได้เล่นนอกรอบไปตบหมีมาครับ ใช่ ไปตบหมีมาได้ปลา แซลมอนกับปลาทั่วไปอ่ะ ปึ๊บปึ๊บเอ๊ เกือบโอ้ยจะตายแล้ว ตอนแรกคือผมจะเล่นกับคุณมาร์คได้แต่ก็คือไม่ได้ใช้เน็ตบ้านเดียวกัน ใช่ ผมอยู่กรุงเทพคุณมาร์คอยู่นครศรีธรรมราชนะคะ เอ้ยลืมไปเผลอพูดแล้ว คลิปนี้มีคำหยาบนะครับ ขออภัยครับ เฮ้ยวัวขอนมหน่อยวัว ขอวัวก็บอกว่าขอวัว ไม่เอาวัวมาให้กู ไม่เอานมวัวมาให้กู เอานมวัวมาให้กูเดี๋ยวนี้ เอานมวัวเอาเนื้อมาให้กูแต่ไม่เอานมมาให้กู เอานมวัวเอานมวัวกูจะเอานมวัวกูจะเอานมวัว เอานมวัวมาให้กู กูได้แต่เนื้อไม่ได้เนื้อวัว อันนี้ผมขอเปิดโปรแล้วกันนะทุกคน ผมขอเรียกว่าโหมดสร้างสรรค์นะกัน ขอตัดคลิปนะฮะใช่แล้วครับ อันนี้คือผมไม่ได้จะโปรจริงๆนะครับผมแค่เจ้าที่อัพเวล ใช่จะอัพเวลครับ <laughs> จะอัพเวล คือถ้าไม่ได้อัพเวลนี่ก็คือโดน2-4 ทีอะถ้าเป็นหมีนะ4 ทีตายทุกคน ปิงปิงปองปังจึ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 ง โอ้ย อยู่รอดแล้วกันนะทุกคน เดี๋ยวก็เปลี่ยนก่อนนะฮะ โอเคทุกคนก็ได้เปลี่ยนเป็นโหมด survival แล้วนะฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงปิ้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 งปุ้งปังปังปิ้งปุง กดขอตัดคลิปตอนที่ขวดหมดเลยแล้วกันนะครับตาโยนาราคาตะคัง ขอตัดคลิปนะฮะอันแน่เดินมาเจอแล้ว เวลครับเวล เดี๋ยว เวล30ผม ได้มาแค่เวล7บัดโถเอ้ย ปิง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  เวลที่เหลือหายไปไหนทุกคน บัดโถเอ้ย ขอตัดคลิปแล้วกันนะทุกคน ตัดคลิปนะ โอเคทุกคนแม็กเวลผมจะเอาให้ได้เวลสัก50นะ เฮ้ย เฮ้ย แกน่ะ ต้องการตัวอะไรนะปลาไหม จิ้งจอกใช่ไหม จิ้งจอกจิ้งจอกต้องการไก่หรือเปล่า อ่ะมันต้องการอะไรอ่ะทุกคน เนื้อ จำได้นะว่ามันเป็นสายขโมยอ่ะ เป๊ะ ขโมยดิ เดี๋ยวขอจับมันมาเลี้ยงเลยดีกว่า เกือกเกือกเกือกเดี๋ยว ขอมาอัน64เลยล่ะ โอ้ยน้อง ขอโทษนะ เดี๋ยว แฮ่ นั่นไงขโมยของไปแล้วขอบคุณครับ หลับ หลับเลยหลับ แหมไม่ต้องหนีไม่ต้องหนี ปั๊มเวลต่อ แกก็จะได้เวลด้วยนะ หรือต้อง ให้กระดูก นะทุกคนขอตัดคลิปนะคะโอเคนะทุกคน อันนี้ผมก็ได้ survival ก็ขออภัยที่ผมต้องหยิบดาบมา ขอปั๊มเวลต่อละกัน เวล ก็คือทุกคนจะเวล50เร็ว จะใกล้ถึงความฝันแล้ว ไม่รู้ว่ามันถึงไหมไม่ถึง แกอาจจะได้ EXP นะ <laughs> เดี๋ยวกระดูก เอาไปคาบทิ้งไหน เอากระดูกไป ขโมยยัง ขโมยยังโอเคขโมยแล้ว63เหมือนเดิมไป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 สร้างบ้านอยู่กัน ลืมเสกขวานมาแต่ก็มันจะโกงเกินไง ไม่กดค้างโอเค ถ้าเป็นในคอมนะไม่ได้กด Q หรือกดเมาส์ค้างก็ได้นะไม่แน่ เฮ้ยตรงนู้น ไปหาปลาแซลมอนกินกัน มันหายไปไหน ไม่ จิ้งจอก ขอ พิมพ์ไปดีกว่าเนาะ ใช่ไหมวะ <laughs> อ้าวใช่เฉย เดี๋ยวกูโดนอะไรเบอร์รี่ นั่งดูกล้องส่องขยายผมขอเสกจิ้งจอก เขาเรียกว่าจิ้งจกละกัน <laughs> ผมจะเสก จิ้งจอกกับจิ้งจกไม่ใช่ตัดคลิปนะครับ โอ้ย โอเคก็ คือผมเพิ่งมาบอกอ่ะผมก็ขออภัยสำหรับเสียง ทีวี กระดูกหรือเปล่าอ่ะถึงมันจะเชื่อง เนื้อ อันนี้มันเป็นหมาป่าเจาะจิ้งจอก รู้สึกเหมือนตามล่าไก่นะ เดี๋ยว จิ้งจอกครับโอ้ยน้องหลับน่ารัก อีกตัว ก็ไม่อยากกวนน้องด้วยน้องหลับมา ปึ๊บ ปึ๊บ นะ สงสัยมันน่าจะต้องการไก่นะตัวเนี้ย ไก่ใช่ไหม ไก่ โอเคแปลว่ากระดูกไม่สำคัญนะ โอเคไข่ฟล็อกไม่สำคัญเลยนะ ขอตัดคลิปนะครับเวลามันจะกินไฟผมไงทุกคนผมได้เพื่อนมา2 คนคราวนี้ผมจะระมัดระวัง คือมันไม่กินไก่นะแต่มันฉกไก่กินอ่ะ โหดร้าย ขอตัดคลิปแล้วกันนะครับโอเคทุกคนผมรู้วิธีกินอาหารของมันแล้ว ก็คือยังอ่ะ กี่ตัวนี้เดี๋ยว หมา <laughs> เพื่อน มาเป็นเพื่อนกันเถอะ กูเจอเพื่อน2 คนสายไปดูสายที่2สาย โอ้ยโทษที เพื่อนมานี่สิโอ้ กัดเพื่อนกูเหรอกัดเพื่อนกูเหรอ มัน กัดเพื่อนกู ไม่เป็นไรแกจะปลอดภัยถ้าแกอยู่แบบเนี้ยยังไงแกปลอดภัยแน่นอน ปลอดภัยแต่ตายต่อหน้ากู <laughs> แกเป็นแค่ความหวังเดียวของเรา เราจะหาบ้าน เลนดีด้วยนะเพื่อน จำได้นะถ้าไม่ได้อยู่เขตหิมะนี้มันก็จะไม่ตัวขาวเนาะ จะกลายเป็นตัวส้มแม่แน่ไม่เชื่อไม่เชื่อ ไม่เชื่อไม่เชื่อผมต้องดูแบบเนี้ย นี่ถือนี้ด้วย ไม่ใช่ว่าเดินเดินอยู่หรือตกน้ำใช่ไหม เลนกว้างด้วยนะ เพื่อนเด็ก เพื่อนเพื่อนเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนว่ะมีสายมันยังจูงแขนอยู่นะ เพื่อนเพื่อนเพื่อนจะเจอเพื่อน โอเค เอาไป คาบหรือเปล่า แน่แน่ ปุ๊บ เอาหลับกันอยู่ทั้งที มันคาบกระดูกแล้ว หลับหลับหลับพวกมึงอะหลับ เออหลับหลับหลับ เออนู่นนู่นนู่นเหมือนไอ้นู่นนั่นหลับ เอากระดูกให้พี่อะ กระดูกไปว่ามันไม่เอาใช่ไหม เนี่ยก็นอนนอนเหมือนคนอื่นนะ โอ้ รู้สึกน่าจะสร้างบ้านเล็กๆนี้ได้นะ สร้างบ้านแบบเล็กๆเดี๋ยวตัดคลิปนะครับ นอนน่ารัก น่ารักอะนอนกันดูแต่ละตัว รู้สึกหิวเนื้อ อยากกินเนื้อตี อุ๊ยโทษทีครับ พอดีมือมันลั่น ตรงนู้นก็มีป่าอีกมากมาย ซูมครับซูมขออภัยนะครับขอตัดคลิปแล้วกันต้องตั้งแคมป์รอบกองไฟในวันนี้ ใช่ไหมน้องจิ้งจอกแห้งเหรอแห้งเหรอ นั่งนั่งนั่ง ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันแล้วเจอกันใหม่ part หน้า